สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้ลุงแมวจะมารีวิวข้อมูลของอาวุธ melee ที่มีชื่อว่า Verdilac โดยจะมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Verdilac เป็นอาวุธ melee ประเภทแส้ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของค่าพลังโจมตีพื้นฐาน ค่า Critical Chance Critical Damage และค่า Status Chance และถ้าหากเรากดปุ่มบล็อกค้างเอาไว้ แล้วโจมตีออกไป ก็จะบังเกิดเป็น combo ชุดใหม่ขึ้นมา ซึ่งในทุกๆการโจมตีของ combo ชุดดังกล่าวนั้น จะสร้างก้อนพลังงานพุ่งออกไปทางด้านหน้าเป็นเส้นตรง โดยก้อนพลังงานดังกล่าว จะสร้างความเสียหายเป็นธาตุพิษ และจะสามารถพุ่งทะลุผ่านร่างกายของศัตรูไปได้อย่างไม่จำกัด แล้วก็จะสามารถพุ่งออกไปได้ไกลที่สุด 35 เมตร และการโจมตีแบบ Slam Attack ของ Verdilac นั้น จะทำให้ศัตรูที่อยู่รอบๆ ติดสถานะช็อตไฟฟ้าทันที 100% โดย Blueprint ของ Verdilac นั้น จะสามารถหาได้จาก Narmer Bounty ซึ่งจะโผล่ออกมาให้เราได้เล่นกัน หลังจากที่ได้ทำ quest The New War จนเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับการจัด mod ของ Verdilac ในสไตล์ของลุงแมวก็จะมีตามนี้เลยครับ Build ชุดนี้จะสามารถใช้งานได้กับศัตรูทุกๆเผ่าเลยนะครับ แต่ว่าจะต้องเปลี่ยน mod Faction Damage ให้ตรงกันกับเผ่าของศัตรูที่เราจะนำเอาไปใช้งานด้วย ส่วนอันนี้จะเป็น build ของธนู Proboscis Cernos ที่ลุงแมวจะนำเอาไปใช้ในการรวบศัตรู และทำเป็น primer ให้กับ Verdilac ทดสอบประสิทธิภาพของ Verdilac ใน build ดังกล่าวกับศัตรูทั้ง 3 เผ่า กรีเนีย คอปัส Infested สำหรับคะแนนความน่าใช้งานของอาวุธชิ้นนี้เนี่ย ลุงแมวให้ไปเลยครับ 5 ดาวเต็ม ด้วยความที่ค่า stat พื้นฐานของตัวอาวุธมันดีสักขนาดนั้น แถมยังความสามารถในการสร้างก้อนพลังงาน เมื่อนำเอาไปใช้ร่วมกันกับความสามารถในการรวบศัตรูให้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้ออกมา มันก็เลยดูเวอร์วังอลังการ แบบที่เห็นกันอยู่ในคลิปเลยครับ ส่วนใครที่คิดจะบิ้วมันเพื่อนำเอามาใช้เดินฟาดแบบเพียวๆเนี่ย อันนี้ลุงแมวไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า stance ของอาวุธประเภทแส้มันห่วยเกิน โอเคนะ ปิดคลิป